สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับก็มาพบกับครูต๋องฟิสิกส์ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบเก้าวิชาสามัญฟิสิกส์นะครับ ปีหกสองนะครับวันที่สิบหกมีนานะครับ ก่อนอื่นนะครับน้องๆอย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารนะครับได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไป ซึ่งวันนี้ผมจะมาเฉลยข้อที่สิบหกถึงข้อที่ยี่สิบนะครับอ่ะเราไปเรียนกันเลยดีกว่าไปเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อที่สิบหกเขาบอกว่า น้ำนะครับมีความหนาแน่นเท่านี้ก็คือตัวโล เนาะ ไหลเข้าจากทางซ้ายคือด้านนี้ ของท่อปลายปิดทั้งสองด้านด้วยความเร็ว วี หนึ่ง ตอนเข้าเนอะ วี หนึ่ง และไหลออกทางขวาด้วยความเร็ว วี สอง พลังงานจลน์ของน้ำที่ไหลผ่านท่อต่อหนึ่งหน่วยเวลา มีค่าเท่าไหร่นะครับแสดงว่าหาโจทย์ถามหา อี เค ส่วนด้วยเวลาโอเคไหม อ่ะเรามาดู หา อี เค ส่วนเวลาผมพิจารณาตรงฝั่งซ้ายก่อนเนอะก็จะกลายเป็น อี เค ส่วน T เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง M หนึ่ง V หนึ่งกำลังสอง ส่วนด้วยเวลาทางด้านนั้นนะครับด้านซ้ายคือตัว T เนาะ แล้วเราดูนะ มวลเนี่ยครับมีค่าเท่ากับความหนาแน่นคูณปริมาตรผมก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองความหนาแน่นเป็นความหนาแน่นของน้ำก็เป็นตัวโลคูณด้วยปริมาตร นะก็เป็นปริมาตรทางด้านซ้ายนะผมแทนด้วยตัวหนึ่งแล้วก็คูณด้วยอัตราเร็วหรือความเร็วนะกำลังสอง ส่วนด้วยเวลา ถ้าพิจารณาจะพบว่าให้มันเคลื่อนที่เป็นระยะเดลต้า x หนึ่งแล้วกันนะ ช่วงนี้แล้วกัน หากเราพิจารณาตามนี้เราจะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสอง คูณโล v หนึ่งผมเปลี่ยนเป็น a หนึ่งคูณเดลต้า x หนึ่ง แล้วก็ v หนึ่งกำลังสองส่วนด้วย t โอเคไหม ถ้าเกิดเราพิจารณาความเร็วตรงนี้ที่พิจารณาในการเคลื่อนที่เป็นระยะเดลต้า x เราก็จะได้ว่า เดลต้า x เนี่ยครับหนึ่ง มีค่าเท่ากับ v หนึ่งคูณ t แสดงว่า t มีค่าเท่ากับเดลต้า x หนึ่งส่วน v หนึ่ง นะเราเอาตัวนี้ไปแทนในสมการด้านล่างนะครับ อันนี้ผมให้เป็นสมการที่หนึ่งเนาะสมการด้านล่างเนี่ยให้เป็นสมการที่หนึ่งตัวนี้ผมให้เป็นสมการที่สอง เอาสมการที่สองนะครับ สองเนาะ ไปแทน ในสมการที่หนึ่ง เห็นไหมเราเอาสมการที่สองไปแทนในสมการที่หนึ่งเราจะได้เป็นอะไรครับ อี เค ส่วน T เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองโล เอ หนึ่ง เดลต้า x หนึ่ง v หนึ่งกำลังสองหาร เดลต้า x หนึ่งส่วน v หนึ่ง นะคำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง โล เอ หนึ่ง คูณด้วย v หนึ่งกำลังสาม อันนี้นะคือคำตอบ ตอบข้อไหนครับ ข้อที่สี่เนาะ โอเค หรือนะครับ เราอาจจะพิจารณาด้านขวาก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องพิจารณาด้านซ้าย พิจารณาด้านขวา ถ้าเกิดเราพิจารณาด้านขวา อี เค นะครับ ส่วน T มันจะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสอง โล เอ สอง แล้วก็ V สอง กำลังสาม แต่เนื่องจากไอ้ตรงนี้ครับ นี่นะ ตัวเนี้ย สังเกตนะครับ มันไม่มีช้อยให้เราเลือก โอเคไหม เราก็เลยไม่ใช้ช้อยนี้ในการตอบ ถามว่าอันนี้ถูกไหม อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเฉลยข้อที่สิบหกนะครับ ผ่านไป โอเค เรามาดูกันต่อ ข้อที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเจ็ดบอกว่า แรงไฟฟ้าที่โปรตอนมวล M ประจุ Q ผลักกันเป็นกี่เท่า นะครับ ของขนาดแรงโน้มถ่วงระหว่างโปรตอนคู่เดียวกัน อ่ะ ผมก็วาดรูปเนาะ สมมุติว่าเอาแรงไฟฟ้าก่อนก็มีประจุ Q กับ Q วางห่างกันเป็นระยะ R แล้วกันเนาะ ก็จะเกิดแรงผลักทั้งสองเนี่ย เนาะ แรงผลักกัน F ตัวนี้คือ F ของไฟฟ้าแทนด้วย E แล้วกัน โดย F ของ E เราจะหาได้จาก K Q นะ แล้วก็ Q ส่วนด้วย R กำลังสอง โอเคไหมครับ แสดงว่า F ของ E มีค่าเท่ากับ K Q กำลังสอง ส่วนด้วย R กำลังสองนะครับ อ่ะ อันนี้เราจะได้แบบนี้แล้ว แสดงว่านี้คือ F ของไฟฟ้า อ่ะ แล้วเรามาดูต่อกรณีที่มันเป็น แรงโน้มถ่วงนะครับ พิจารณาเป็นมวลนะครับ ก็เป็นมวลตัวที่หนึ่งกับมวลตัวที่สองห่างกันเป็นระยะ R เนาะ ตัวนี้จะเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวลเนาะ หรือว่าที่เขาใช้คำว่าแรงโน้มถ่วงผมเขียนว่า เอฟ จี เนาะ แสดงว่า เอฟ จี จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ G M ถูกไหมครับ แล้วก็ M หารด้วยระยะห่างของทั้งสองคือ R กำลังสอง แสดงว่า F ของ G มีค่าเท่ากับ จี เอ็ม กำลังสอง ส่วนด้วย R กำลังสอง อ่า อันนี้เราได้แบบนี้เนาะ เราก็จะได้ F ของไฟฟ้านะครับ หารด้วย F ของแรงโน้มถ่วง มีค่าเท่ากับ K นะครับ Q กำลังสองส่วน R กำลังสองหารด้วย G นะครับ M กำลังสองส่วนด้วย R กำลังสองนี่ก็ตัดกันนะครับ R เราจะได้เป็น K นะครับ ส่วน G แล้วก็ Q ส่วน M ทั้งสองนี้กำลังสองนะครับ อ่า แล้วเราไปดูที่ช้อยไหน K ส่วน G K ส่วน G แล้วก็ Q กำลังสองตอบช้อยที่สามนะครับ อันนี้ตอบข้อสาม อ่า อันนี้ก็เป็นเฉลยนะครับ ข้อที่สิบเจ็ด ต่อมาเราไปดูข้อที่สิบแปดกันต่อเลย อ่า ข้อที่สิบแปดบอกว่า ท่อรูปตัว U ปลายเปิดตั้งดิ่งอยู่ มีของเหลว A ความหนาแน่นโล A ในนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นโล A แล้วก็ของเหลว B อันนี้คือความหนาแน่นโล B โอเคนะ ไปสีแดงเนาะ แล้วก็บอกว่าความหนาแน่น B ซึ่งไม่ผสมเนี่ยบรรจุอยู่ดังรูปจงหาอัตราส่วน ให้หาตัวนี้นะครับ เราก็จะพิจารณาจุดที่นะครับ ระดับผิวของของเหลว ตำแหน่งนี้ เพื่อพิจารณาตำแหน่งนี้นะครับ กับตำแหน่งนี้ให้มีความดันเท่ากันเนาะ ด้านนี้ผมให้เป็น พี หนึ่ง แล้วกัน ส่วนฝั่งนี้ผมให้เป็น พี สอง นะครับ เนื่องจากปลายเปิดทั้งสองข้างความดันอากาศไม่ต้องเอามาคิดนะครับ ไม่คิด P บรรยากาศนะ เราไม่คิด P บรรยากาศ เราก็จะได้อะไรครับ ความดันที่ตำแหน่งที่หนึ่งเนาะ เท่ากับความดันที่ตำแหน่งที่สอง ถ้าตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้สูงเท่าไหร่ครับ H เห็นไหม พี หนึ่ง ก็จะเป็นโล ของเหลวเป็นของ A โอเคไหม คูณ G สูงเท่าไหร่ตรงนี้อ่ะสูง H ก็แทน H เท่ากับฝั่งขวาตำแหน่งนี้นะครับ ความสูงตรงนี้เป็น สอง H ก็เป็น พี สอง คือความเหลว เอ้ย ความหนาแน่นของ B คูณ G แล้วก็คูณด้วย สอง H อ่า H กับ H ตัดกัน G กับ G ตัดกันนะครับ เขาถามหาความหนาแน่นของ A ส่วนด้วยความหนาแน่นของ B ก็จะได้เท่ากับ สอง เท่านั่นเองนะครับ ก็ตอบข้อสี่ นี่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเฉลยข้อที่สิบแปดนะครับ เราไปลุยกันต่อเลย ต่อไปเป็นข้อที่สิบเก้านะครับ ข้อที่สิบเก้าบอกว่าถ้าอุณหภูมิของแก๊สในอุดมคติในกระเปาะเพิ่มขึ้นหนึ่งเคลวิน อันนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เม็ดประหลอดเนี่ยจะเลื่อนขึ้นจากระยะจากระดับเดิมเป็นระยะเท่าไหร่ อ่าโอเค เรารู้แล้วว่าตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ สมมติมันขยับขึ้นมาเป็นระยะเท่านี้แล้วกันนะ ให้ตรงนี้เป็นเดลต้า x แล้วกัน เดลต้า x คือที่มันขยับ เนื่องจากในกระเป๋าเนี่ย เราจะพบว่ามีปริมาตรและก็อุณหภูมิ ปริมาตร V อุณหภูมิ T เนาะ บรรจุอยู่ในแก๊สอุดมคติ โอเคไหม ลักษณะนี้เขาบอกว่าไม่ต้องคำนึงถึงการขยายของท่อ คือท่อไม่ขยายนั่นเองเนาะ แล้วก็รูบนตรงนี้พื้นที่หน้าตัดเป็น A ตัวเล็ก ผมก็ใช้นี่เลยจากอะไรครับ สมมติ ไอ พี วี เนี่ยเท่ากับ เอ็น อาร์ ที โอเคไหม สูตรที่ใช้ปกติ แล้วเราก็ดูนะครับ ตรงนี้อะไรคงตัวบ้าง ในนี้ไม่ได้บอก บอกแค่ V กับ T ที่เปลี่ยน แสดงว่า P คงตัว N คงตัว R คงตัว เราไม่ต้องเอามาคิด เราก็จะได้ V แปรผันกับอะไรครับ T โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูตัวนี้นะครับ ปริมาตรในตอนแรก แสดงว่า วี หนึ่ง ก็คือ V อุณหภูมิตอนแรก ที หนึ่ง ก็คือ T โอเคไหม ต่อมาแล้วตอนหลังนะครับ ตอนหลังเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งเคลวิน หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ที สอง นะครับ เนาะ อุณหภูมิตอนที่เพิ่มขึ้นหนึ่งเคลวิน ก็จะเป็นอุณหภูมิในตอนแรกบวกหนึ่ง แสดงว่าพออุณหภูมิเพิ่มขึ้นปริมาตรขยายตัวถูกไหมครับ เมื่อขยายตัว แสดงว่าขยายมาเท่าไหร่แหละ แสดงว่า วี สอง นะครับ ปริมาตรของ วี สอง มีค่าเท่ากับ V อันเดิม บวกด้วยกับปริมาตรใหม่แทนด้วยเดลต้า V แล้วกัน ซึ่งไอเดลต้า V เนี่ยครับ มันก็คือพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยเดลต้า x เห็นไหม มันคือพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยเดลต้า x เราก็จะได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง มีค่าเท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะครับ ตามสมการนี้ เห็นไหม ซึ่งในรูปนี้เราจะให้ P N R ก็คือเป็นค่าคงตัว เห็นไหม มีแค่ V กับ T ที่เปลี่ยน อ่ะ เรามาดูเวลาใช้สูตร วี หนึ่ง คืออะไรครับ วี หนึ่ง ก็แทนด้วย V ส่วนด้วย ที หนึ่ง ก็แทนด้วย T วี สอง ล่ะครับ วี สอง ก็คือ V บวกด้วย A delta x หารด้วย ที สอง ก็จะเป็น T บวกหนึ่ง โอเคไหม เราก็จะได้ V วงเล็บ T บวกหนึ่ง นะ เท่ากับ T แล้วก็วงเล็บ V บวกด้วย A delta x ก็จะกลายเป็น วี ที นะครับ บวก V เท่ากับ วี ที บวกด้วย A T แล้วก็ delta x ตัวนี้กับตัวนี้หักล้างกันได้นะครับ ถ้าย้ายข้าง เราก็จะเหลือ อ่ V เท่ากับ A delta x คูณ T เขาถามว่าระยะ เคลื่อนที่จากระดับเดิมเท่าไหร่คือ delta x ก็ย้ายข้างสมการนะครับ เราก็จะได้คำตอบแล้วว่า delta x ของเรา จะเท่ากับอะไรครับ v หารด้วย at นั่นเองนะครับ v ส่วน at ตอบอันไหนเอ่ย ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเอง อ่า อันนี้ก็เป็นเฉลยข้อที่สิบเก้านะครับผม อ่าโอเค งั้นเรามาดูกันต่อข้อที่ยี่สิบนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ ก็คือข้อที่สิบหกถึงยี่สิบ ข้อที่ยี่สิบบอกว่าไงครับ บอกว่าคลื่นเสียงนะครับ ที่มีความถี่เท่ากับความถี่เรโซแนนซ์ พื้นฐานแทนด้วย เอฟ ศูนย์ เลย ซึ่งของท่อนี้ก้นปิดในรูปกอไก่ ตัวนี้นะก้นปิดในรูปกอไก่ แล้วก็กับของรูปขอไข่จะให้ความถี่ B เท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหมครับ แสดงว่าในรูปกอไก่เนี่ยให้ความถี่เป็น เอฟ ศูนย์ ท่อปลายปิดนะครับ ในท่อปลายปิดเนี่ย นะท่อปลายปิดเนี่ย L จะเท่ากับ N แลมดาส่วน C แต่เนื่องจากเป็นความถี่พื้นฐานนะครับ หรือว่า n เป็นหนึ่งนั่นเอง แสดงว่าตัวนี้เราแทน n เป็นหนึ่งจะกลายเป็น L เท่ากับ แลมดาส่วน C โอเคไหม ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเกิดขึ้นในนี้ เกิดการสั่นพ้องนั่นเองเนาะ อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วเรามาดู จากอะไรครับ จาก v เนี่ยมันเท่ากับอะไรครับ แลมดาคูณอะไร f แสดงว่าความเอ่อ แลมดาก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น L เท่ากับ v ส่วน ซี เอฟ แสดงว่า f จะมีค่าเท่ากับ v ส่วน ซี แอล เนาะ ซึ่ง f ในที่นี้แทนด้วย เอฟ ศูนย์ ก็คือของกอไก่ โอเคไหม แทนด้วย เอฟ ศูนย์ แต่ผมใช้แบบนี้ก่อนนะ f ตัวที่เราได้มาคือ f กอไก่ มีค่าเท่ากับ v ส่วน ซี แอล เนาะ อ่า ไม่ต้องเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ เขียนตรงนี้แทนว่าเป็น f ของกอไก่ ต่อมาเรามาดูต่อ ถ้าเป็น f ของขอไข่ล่ะ ความยาวมันเพิ่มถูกไหม แต่ว่ายังคงเป็นความถี่แรกเหมือนกัน เป็นความถี่มูลฐาน เพราะฉะนั้นใน f ของขอไข่เนี่ย ผมก็แทนไปเลยเนาะ ก็จะได้อัตราเร็วของเสียงในอากาศในตอนนั้น ที่อุณหภูมิก็คือต้องเท่ากันเนาะ อยู่บริเวณเดียวกัน ซึ่งเป็น C หารด้วยนะครับ หารด้วย สี่ แล้วก็วงเล็บ เนื่องจากมันเพิ่มเป็น delta x ก็เป็น L บวกด้วย delta x เข้าไป เห็นไหม อันนี้คือ F ขอไข่ เขาถามหา beat beat ก็คือ เอฟ บี เอฟ บี ก็แทนด้วยค่าสมบูรณ์ก็ได้ครับ F กอไก่ลบ F ขอไข่ มีเนาะ เพราะฉะนั้นความถี่บีดจะได้เท่ากับ F อะไรครับ กอไก่ลบด้วย F ขอไข่ อ่ะ ผมก็เอาสมการมาใส่เนาะ ที่ผมหาได้ F กอไก่คืออะไรครับ V ส่วน สี่ แอล F ขอไข่ก็คือ V ส่วน สี่ วงเล็บ L บวกด้วย delta x อ่ะ ผมจะได้แบบนี้ อ่ะ แสดงว่าอะไรครับ ดึงตัวร่วมเนอะ ก็จะมี v ส่วนสี่เหมือนกันนะครับ ผมก็ v นะครับ เอฟ บี จะเท่ากับ v ส่วนสี่ ดึงออกมาเนาะ แล้วก็วงเล็บละกัน ส่วนก็จะเป็น หนึ่ง ส่วนอะไรครับ L โอเคไหม ลบด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย L บวก delta x ตรงนี้ถ้าเกิดเราทำส่วนให้เท่ากันนะครับ แล้วก็คูณไขว้ เห็นไหม เราก็จะได้เป็น v ส่วน สี่ ตรงนี้วงเล็บก็จะเป็น L บวก delta x ลบด้วย L หารด้วยอะไรครับ L วงเล็บ L บวก delta x จะได้แบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะตัดกันไป เพราะฉะนั้นความถี่บีดจะได้เท่ากับ v ส่วน สี่ แอล ข้างบนจะเหลือ delta x ข้างล่างจะเป็น L บวกด้วย delta x เห็นไหม ซึ่ง v ส่วน สี่ แอล เนี่ยครับ มันคือความถี่ของ เอฟ ศูนย์ ในตัวเนี้ย เราก็แทนด้วย เอฟ ศูนย์ ไปเลย แสดงว่า เอฟ บี จะเท่ากับอะไรครับ เอฟ ศูนย์ คูณด้วย delta x หารด้วย L บวก delta x แต่ในนี้บอกว่าให้ delta x น้อยกว่า L มากๆ โอเคไหม เงื่อนไขที่มันสอดคล้องมากที่สุดเลยคือเงื่อนไขที่หนึ่ง ก็ตอบข้อหนึ่ง ก็เหมือนมันตัดตัวนี้ทิ้งไป เราก็จะตอบข้อที่หนึ่งนั่นเอง โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญฟิสิกส์นะ ปี หกสอง ข้อที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ